คุณพ่อของนางเอกสาวนาหวานเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ต้องบอกเลยค่ะว่าประสบความสําเร็จในวงการบันเทิงไม่น้อยมีความสามารถทั้งนักแสดงนักร้องพิธีกรรายการเรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในวงการถึง10ปีพอได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี2555ปัจจุบันเธอนั้นเป็นนักแสดงภายใต้ใตสถานีโทรทัศน์ไทยชีวีสีช่องสนอกจากในเรื่องการทํางานแล้วในเรื่องการเรียนก็ไม่ธรรมดาเพราะเรียกได้ว่าประสบความสําเร็จในทั้งสองด้านเธอนั้นดนศึกษา ในระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปรกรรมศาสตร์และเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทั้งสวยและก็เก่งสำหรับทางด้านของไอซ์ปริชยาเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงและโด่งดังมีชื่อเสียงจากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง MTM เออรักเออรเรอร์หรือในวันนี้เป็นการแจ้งเกิดของเธออย่างเต็มตัวในวงการบันเทิงไทยในความสามารถที่โดดเด่นของเธอก็ได้รับโอกาสต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครโทรทัศน์ภาพยนตร์อย่างเรื่องรัก7ปีดี7หนน้ำตากรรมเทพพยากร ซอนรักรักนิรันจันทราและยังมีผลงานทางด้านการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงผลงานการร้องเพลงละครซิสคอมซีรีและเป็นพิธีกรรายการและเข้าประกวดร้องเพลงถือได้ว่าบทบาทในวงการบันเทิงของเธอนั้นมีมากหมายแล้วเจ้าตัวเองก็ประสบความสําเร็จในหลายๆด้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่คุณภาพครับจริงๆเลยคะ่ะแน่นอนคขาว่าใครได้ติดตามเธอจะได้เห็นว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนที่ขยันทํางานมากๆและเธอก็เคยคว,ว้ารางวัลตุ๊กตาเงิน รวมหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลน,นักแสดงนําหญิงยอดเยี่ยมมาครองมากมายเนื่องจากความขยันและความตั้งใจทํางานเก็บเงินเพื่อดูแลครอบครัวทําให้ครอบครัวสุขสบายแน่นอนค่ะว่าใครได้ติดตามจะได้เห็นโมเมนต,ต์น่ารักของเธอกับพ่อแม่อยู่เสมอวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูความน่ารักกับเธอและคุณพ่อที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นมีอายุถึง78ปีแล้วแต่ว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอย่างมากเพราะว่ารูปร่างหน้าตาย,ยังคงหล่อและมีสเสน่ห์เรียกได้ว่าเรา กับเป็นพี่ชายน้องชายกันเลยก็ได้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปดูภาพกันเลยคะ่ะ